แมทธิวอัปเดตความน่ารักน้องเดมี่หวังว่าลูกสาวยังไม่ลืมหน้าพ่อ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา หนุ่มแมทธิวดีนนะคะก็ได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วค่ะว่าตัวเองนั้นได้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าไม่ได้ล้อเล่นครับ เรื่องจริงครับ ใครที่สัมผัสผมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเฝ้าดูกันนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้และหลังจากนั้นค่ะวันที่ 16 มีนาคม สาวลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG นะคะว่าตัวเองนั้นก็ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากแมทธิวเช่นกันค่ะ และสำหรับลูกๆทั้งสองคนนะคะ น้องเดมี่แล้วก็น้องดีแลนในช่วงนี้ต้องอยู่กับคุณตาคุณยายค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณพ่อแมทธิวนะคะ ก็ได้เผยภาพความน่ารักของลูกสาวค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่า Good Morning ค่ะ สาวน้อยของพ่อกลับบ้านไปจะยังจำพ่อได้อยู่ไหม เรียกได้ว่างานนี้นะคะ น้องเดมี่ของเรานั้นน่ารักน่าชังมากๆเลยละค่ะ ลูกๆทั้งสองคนนะคะ น้องเดมี่และก็น้องดีแลนนั้นเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณพ่อแมทธิวแล้วก็คุณแม่ลิเดียเป็นอย่างดีเลยละค่ะ ทางเราก็ขอส่งกำลังใจช่วยนะคะ ให้ทั้งคู่นั้นหายป่วยไวๆแล้วกันค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องของเราทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ